ผมจะบอกเคล็ดลับให้ ธุรกิจเนี้ย คนที่จะมีรายได้เยอะ คือคนที่ทำงานเท่านั้น ถ้าคุณอยากจะร่ำรวยเกินชาวบ้านชาวช่องจนน่าเกลียดง่ายๆนะ คุณจะต้องมี G1 ที่เป็น CEO เยอะจำไว้เลย จำไว้เลย คุณจะต้องมี G1 ที่เป็น CEO เยอะ เข้าใจไหมครับ เข้าใจคำว่า G1 ไหม G1 คือคนที่คุณส่งลิงก์ให้ นั่นคือ G1 โอเค ถ้าเขาเป็นแค่เซลแมนเนี่ยเขาจะช่วยขยายไม่ได้ แต่ถ้าคุณมี G1 ที่เป็น CEO เขาจะช่วยขยายได้ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าถ้าคุณมี G1 สัก10,000 คนที่เป็น CEO เนี่ยเขาจะช่วยคุณขยายอีกมหาศาลนะ โอเค เขาจะช่วยคุณขยายอีกมหาศาลนะ นึกภาพตาม เอาแบบเป็น CEO นะ เอา CEO จะได้ง่ายๆสมมติว่าอันนี้คุณนะอันนี้คุณมีนาย A นะอันนี้นาย A นะ A นะ A เนี่ยเป็น CEO นะ B นะเป็น CEO นะนาย C เป็น CEO ง่ายๆเอาง่ายๆหลักการง่ายๆสมมุติว่าถ้าคุณส่งลิงก์ไปให้อ่ะอันนี้อ่ะง่ายๆง่ายๆตามนี้นะครับอันนี้เขาเรียก G1 นะ G1 G1 อันนี้ G2 ของคุณนะอันนี้ G3 ของคุณนะสมมุติว่าใน C เนี่ยนะใน C นะซื้อของ1ชิ้นนะซื้อของ1ชิ้นแล้วกันอ่ะเป็น1ชิ้นนะ650 บาทนะใน C เนี่ยนะครับเราจะได้ง่ายๆเราจะได้จาก G1 นะ G1 ประมาณ30 บาท G2 นะ20 บาท G3 เนี่ย10 บาทนึกภาพตามนะสมมติว่า G1 ขายอันนี้มันเป็น G3 เราสมมติถ้านี่คนที่เป็น G3 เราขายของได้1ชิ้นเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด10 บาทถ้าคนนี้ขายของ1ชิ้นโอเคเราได้20นะครับถ้านาย A ขายของ1ชิ้นนะเราได้30 บาทสมมติว่าถ้าเป็นตำแหน่ง CEO เท่ากันนะเป็นตำแหน่ง CEO เท่ากันอ่ะจะทำภาพนี้ให้ดูเผื่อให้เข้าใจนะสมมติว่าอันนี้เป็นคุณนะสมมติว่าคุณมีนี่เลยคุณมี G1 นะมีใน A ใน B ใน C นะ นะอันเนี้ยเขาเรียก G1 ของคุณอันนี้คือคุณนะ เราไม่รู้ว่าไอ้คนพวกเนี้ยใน A เนี่ยจะไปมี G1 ของเขาอีกเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น นะเขาไปมีนะ1 2 3 4อันนี้มี1นะอันนี้มี1อันนี้อาจจะไปมี นะ1 2 3 4นึกออกไหม เราหามาแค่3คนเอาเป็นว่า3คนนี้ขายของ เราจะได้จากคนนี้ชิ้นละ30บาททุกชิ้นที่เขาขายของที่คนนายซีเนี่ยขายของทุกชิ้นชิ้นละ30บาทอันนี้ก็ทุกชิ้นชิ้นละ30บาทอันนี้ก็ทุกชิ้นชิ้นละ30บาทแต่ถ้าคนนี้ขายของเราจะได้จากเขา20บาท ทุกชิ้น คนนี้จะได้จากคนนี้ประมาณ30บาททุกชิ้น เข้าใจไหมแต่เราไม่รู้เลยว่าใครขายอะไรบ้าง ถูกปะ นึกออกใช่ไหม เพราะฉะนั้น เรามี A เนี่ยเราไม่รู้ว่า A จะไปมี G1 เท่าไหร่ G1 ของ A จะเป็น G2 ของเรา นะครับ G2 คนนี้อาจจะเป็น G3 ของเราเราจะได้ชิ้นละ10บาทของสีดำเนี่ยชิ้นละ10บาทเราไม่รู้ว่าเขาจะขายอะไรบ้าง นึกออกใช่ไหม นะครับ คิดง่ายๆนะครับ สมมติว่าคุณมี G1 G1 10,000 คนที่เป็น CEO นะ 10,000 คนที่เป็น CEO เนี่ย 10,000 คนเนี่ยออกไปหาคนละ10มี CEO เป็นของตัวเองคนละ10นะคูณ10โอเคมันจะ ถูกปะ ถูกไหมครับ100,000 คนและอีก100,000 คนไปหาคนละ10มันจะกลายเป็น G3 เท่าไหร่1 ล้านคน โอเคไหมครับ1 ล้านคน1 ล้านคนใต้สายงานเรา นะสมมติว่า G1 ขายของ 10,000 คนขายของคนละชิ้น ขายของคนละชิ้นนะเราได้ชิ้นละ30 บาททุกชิ้น ขายคนละอาทิตย์อาทิตย์หนึ่ง1ชิ้นพอแสดงว่าเราจะได้อาทิตย์นั้นเท่าไหร่ อาทิตย์นั้นได้ประมาณ 30,000 30,000 จากอะไร จาก G1 เพราะเรามี G1 10,000 คนไงขายคนละชิ้นเราได้30 บาทเราได้ 30,000 โอเคเราได้ชิ้นละ20 บาท เรามี 100,000 คนเราได้เท่าไหร่ครับ2 ล้านบาท2 ล้านบาทต่ออาทิตย์ อันนี้เราได้ชิ้นละ10 บาทเรามี1 ล้านคนเราได้10 ล้านบาท นะ ถ้าเรามี user ใต้สายงานเรา1 ล้านคนเนี่ยเราจะได้อาทิตย์ละประมาณ 12-13 ล้านนี่แค่ตำแหน่ง CEO นะถ้า BO เนี่ยก็คือคูณ2อันนี้จะเป็น60ละ นะอันนี้จะเป็น60อันนี้จะเป็น40อันนี้จะเป็น20ก็เท่าหนึ่ง สำหรับคนที่เป็น BO เนี่ยคือเท่าหนึ่ง รายได้มันจะคูณ2ทุกอย่าง เข้าใจ เอาเป็นว่า นะ คุณมี user เยอะจบนะ ถ้าคุณมี G1 ที่เป็น CEO เยอะเขาก็จะไปขยาย CEO ของเขาเยอะ ทุกคนไม่ว่าจะซื้อกินซื้อใช้ซื้ออะไรก็แล้วแต่รายได้มันจะเด้งเข้ามาหาคุณหมดเพราะคุณเป็นคนสร้าง มี user 10 ล้านคนก็คือมันใช้เงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อยิงโฆษณาเพื่อที่จะมี 10 ล้านคนได้คนละ10 บาท อาทิตย์หนึ่งได้100 ล้านแล้วนะ อาทิตย์หนึ่ง100 ล้าน1 เดือนเท่าไหร่400 ล้าน คุณจะใช้ทันหรือเงิน ฮะ จะใช้ทันไหม นะ เพราะฉะนั้นบริษัทใหญ่ๆเนี่ย เขาจะยอมขาดทุน เป็นหมื่นเป็นแสนล้านเพื่อ user เพื่ออะไร เข้าใจไหมครับ Grab ก็ทำออกมาให้เราใช้ฟรี Facebook คุณใช้ฟรีคุณคิดว่าเขาไม่ได้ตังค์จากคุณนะเขาได้ นะยิ่งมี user เยอะเท่าไหร่ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือร่ำรวยบนโลกนี้เยอะ ถ้าคุณจะมานั่งเปิดร้านขายของตามข้างทาง ไม่ทันกินแล้ว เข้าใจความหมายไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้คุณมีโอกาสแล้ว นะคุณมีโอกาสแล้ว นะคุณไม่สร้าง คนอื่นสร้างอยู่ดี เก็ตใช่ไหม คุณไม่สร้างคนอื่นสร้างอยู่ดี มันก็ขยายไปเรื่อยๆตอนนี้เราทำมาประมาณ5 เดือนขนาดไม่มีแอปนะ user ประมาณ 150,000 160,000 ละ นะแล้วคุณจะไปทำอะไรคุณจะไปทำอะไรที่จะสามารถขายของได้คนทั้งโลกคุณจะไปทำอะไร ถ้าคุณไม่ทำแอปพลิเคชันถ้าคุณไม่ทำแพลตฟอร์มตอนนี้คุณจะไปทำอะไรคุณจะตื่นไปทำงานแล้วก็ขายแรงไปวันๆเมื่อไหร่จะจบ แล้วคุณว่า Shopee กับ Lazada คุณคิดว่าเขาจะให้คุณมาจอยไหมล่ะ คุณมีเงินลงทุนหลักแสนหลักล้านเหมือนเขาไหมล่ะ นะแต่ Droprich เนี่ยคุณสามารถจะสร้างไปพร้อมๆกับเราสร้างไปพร้อมๆกัน ใครขยันใครจริงจังคนนั้นก็ได้ เข้าใจไหมใครขยันใครจริงจังคนนั้นก็ได้ ยิ่งมี user เยอะเท่าไหร่ นะคุณจะมีโอกาส มากขึ้นเท่านั้น นะและไม่สามารถที่จะข้ามสายงานกันได้ด้วย โอเค เพราะฉะนั้นคนที่โหลดแอปนั่นแหละ นะคนที่โหลดแอปคนที่สร้างนะ คุณยิ่งหาคนสร้างคุณยิ่งหาคนโหลดแอปได้มากเท่าไหร่คุณยิ่งมีโอกาสมากเท่านั้น เขาไม่ทำวันนี้เขาก็ทำวันหน้า เขาไม่ซื้อวันนี้เขาก็ซื้อวันหน้า คุณหาคนโหลดก่อนหาคนสมัครก่อน เข้าใจไหมครับได้เงินมาก็ไปทำโฆษณาทำยังไงก็ได้ให้มี user เยอะๆวันหนึ่ง เดี๋ยวคุณจะเข้าใจเอง เก็ตใช่ไหมไม่ใช่ทำแล้วก็บ้าตื่นเต้นกับเงินวันละ 2-3 พันโอ้โหเดี๋ยวก็หมด ไอ้เงินที่คุณได้ 2-3 พันเดี๋ยวมันก็หมด แต่ถ้าคุณมี user เยอะ บางคนซื้อนั่นซื้อนี่ไปใช้ซื้อยาสีฟันซื้อ ครีมอาบน้ำซื้อนู่นซื้อนี่ไปใช้เยอะแยะมากมายแต่คุณมีล้าน ID อ่ะ คุณเห็นไหมว่าเงินที่มันเด้งเข้ามาในระบบ10 20 30 40นั่นแหละมันจะเด้งเข้ามาแบบนั้นแหละ แต่ แค่ user คุณน้อย ถ้าคุณมี user เป็นแสนๆนะ แสนคนวันนี้ขายของได้10,000คน คนละชิ้นนะคุณได้ชิ้นละ30 บาท คุณได้วันละ300,000แล้วนะ300,000เดือนหนึ่งกี่ล้านนะ เดือนหนึ่งโอ้โห8 ล้าน9 ล้านคำถามคือคุณจะซื้ออะไร คุณจะซื้ออะไรเดือนหนึ่ง8-9 ล้านอ่ะ ปีหนึ่งคุณได้เงิน100 ล้านคุณจะใช้หมดเหรอ คุณไม่ต้องโทรไปบอกลูกทีมเฮ้ยมึงวันนี้ตื่นมาขายของนะ ไม่ต้องทุกคนต่างขายทุกคนต่างทำทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง คุณแค่ไปยื่นโอกาสไปบอก นะคนที่คุณไปชวนเขาเนี่ยไปให้เขาโหลดเขาก็ไปสร้างธุรกิจของเขา เข้าใจไหมครับ หนึ่งคนที่คุณชวนเขามาทำเนี่ยคุณไม่ได้ได้จากคนนี้เป็นแสนเป็นล้านนะไม่คุณอาจจะได้จากคนนี้วันละ20 30 50แต่คุณมีเป็นล้านล้าน ID ไง เก็ตไหม นะ นี่แหละคือสิ่งที่สร้าง Droprich ขึ้นมาแล้วมันจะมาเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมขายของ นะ ตอนนี้เนี่ยมีคนที่ยังไม่รู้เยอะนะ แต่อีกไม่นาน ทุกคนจะได้รู้จัก Droprich นะเจ้าของแบรนด์หลายๆแบรนด์ก็จะเอาสินค้ามาไว้ในแอปนะ ถ้ามาไว้ในแอปไม่เป็นไรผลิตเองแม่งเลยนะง่ายนิดเดียวนะครับ เพราะเรามี user เยอะ นะ เราสามารถที่จะขายสินค้าดีมีคุณภาพราคาที่ถูก เราจะสู้กับตลาดไหนก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้โอกาสมาแล้ว โอเค โอกาสมาแล้ว อยู่ที่เราแล้วแหละ นะ วันพรุ่งนี้นะครับ เราจะส่งแอปให้ Apple Review นะ และอีกไม่เกิน3วันนะเราจะได้โหลดแอปกัน นะครับตอนนี้ก็ทำผ่านเว็บไปก่อนนะตอนนี้มีโปรโมชั่น นะมีโปรโมชั่นที่จะให้ทุกคนเนี่ยเป็น BO กำไรมากๆทำไมถึงต้องให้กำไรเรามากๆก็อยากให้เราเนี่ยเอาไปทำการตลาด เอาไปทำ user เอาไปหา user ทำน้อยๆได้เงินเยอะๆเอาไปทำโฆษณาเอาไปอัด user ให้มัน user เยอะๆคุณจะได้มีโอกาสจะได้ประสบความสำเร็จกับเขาสักทีหนึ่ง นะนี่เป็นเหตุผลที่คุณสมควรที่จะเป็น BO เพื่อที่คุณจะได้กำไรเยอะ พอได้มาแล้วทำนิดๆหน่อยวันนี้คุณได้กำไร 2,000 3,000 คุณก็ไปยิง ad โฆษณาไปทำโฆษณาสิเอาไปขยายต่อดิ ผมโพสต์เรื่องของ Shopee ให้ดูแล้วคุณไปอ่านดูนะในกลุ่ม ทำไมบริษัทใหญ่โตพวกนี้เขายอมขาดทุนปีหนึ่ง 40,000 กว่าล้าน ทำไมเขายอมขาดทุนปีหนึ่ง40,000 กว่าล้าน คุณไม่ต้องขาดทุนก็ได้ คุณไม่ต้องเจ๊งก็ได้ แต่เงินที่คุณได้เนี่ยคุณอย่าเพิ่งเอาไปใช้ดิ เอาไปขยายดิ เอาไปเรียนรู้วิธีการทำ ad ทำโฆษณาจะทำยังไงให้ user เยอะ เดินผ่านใครก็ให้เขาสมัคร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  ชวนเขามาสร้าง ต่างคนต่างสร้าง นะครับ โอเค